โอเค สวัสดีครับ พบกับต้น เดี๋ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้พามาดูบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าบ้านราคาล้านต้นๆ แต่ได้ถึงบ้าน สอง ชั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ อ่ะเจอป้ายหน้าทรัพย์ของเราก่อนนะครับ สองนอนสองน้ำแอร์สองตัวฟรีนะครับ ฟรีแอร์สองตัวนะครับ เนื้อที่ สิบเก้า ตารางวานะครับ ผมเปิดราคาเลย หนึ่งสองห้า นะครับก็จะเป็นโถงกว้างๆเลยนะครับ ผมวัดดูแล้วเนี่ยหน้ากว้าง ห้า เมตรเลยนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำโซนด้านล่างหนึ่งห้อง ก็เดี๋ยวเราพามาดูโซนหลังครัวกันนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นโซนครัวนะครับ ตรงนี้จะมีก๊อกน้ำให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูโซนด้านบนกันนะครับ ชั้นสอง ว่าห้องนอนใหญ่มากนะครับ อันนี้ห้องห้องที่อยู่ระหว่างด้านหลังด้านหลังบ้านนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโถงนะครับ สามารถต่อเติมเป็นห้องได้อีกห้องนึง หรือทำเป็นที่ พักผ่อนนะครับ ไว้ทีวีตรงนี้ก็ได้ เป็นห้องนั่งเล่นก็ได้นะครับ ทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ โซนระเบียงด้านหลังนะครับ มีแอร์สองตัวนะครับ มีเหล็กดัดเรียบร้อย เดี๋ยวพาไปดูห้องนอน อีกห้องหนึ่ง โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนโซนด้านหน้านะครับ มีแอร์อีกแล้ว แถมแอร์นะครับ บอกเลยว่าบ้านหลังนี้แถมแอร์สองตัวนะครับ ก็จะมีหน้าต่างนะครับ เปิดไว้เพื่อระบายอากาศนะครับ ไม่ร้อนนะครับ นี่ก็อยู่ในพิกัดของท่าโพนะครับ ตลาดคูขวางอะไรต่างๆ ก็เหมาะกับวัยทำงานนะครับ บอกเลยว่าบ้านหลังนี้เปิดราคาแค่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ผมคุณต้นนะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด หรือเบอร์คุณช้างด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมแปะเบอร์ไว้ให้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ